ถ้าให้จัดอันดับสวนสาธารณะซึ่งเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจอันดับหนึ่งของผมแล้วก็แน่นอนว่าต้องยกตำแหน่งให้กับสวนสันติชัยปราการ สวนสาธารณะแถวแถวบ้านพระอาทิตย์นี่เอง สวนสันติชัยปราการแห่งนี้ยังมีภูมิทัศน์ที่สวยงาม ด้านหนึ่งเปิดโล่งยาวขนานไปกับแม่น้ำเจ้าพระยา สามารถมองเห็นสะพานพระราม 8 ได้อย่างชัดเจน อีกส่วนหนึ่งอยู่ติดกับถนนพระอาทิตย์ ถนนสายเล็กๆแต่สวยงามไปด้วยร้านอาหารที่ตกแต่งไว้อย่างน่ารักและน่านั่งมาก แต่ก่อนที่ผมจะพาไปชมสวนนั้น ผมจะพาไปรู้จักกับป้อมกันดีกว่าครับ ป้อมที่ว่านี้ไม่ได้เป็นใครที่ไหนหรอก แต่เป็นป้อมปราการที่มีชื่อเรียกว่าป้อมพระสุเมรุนั่นเอง ที่ต้องมาทำความรู้จักกับป้อมแห่งนี้ก็เพราะนี่คือ หนึ่งในสองป้อมที่ยังคงเหลืออยู่ในกรุงเทพมหานครเมืองฟ้าอมรแห่งนี้ และยังเป็นป้อมที่อยู่คู่กับสวนสันติชัยปราการแห่งนี้ด้วย ป้อมพระสุเมรุสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 1 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ จนมาเสร็จแล้วสิ้นลงในรัชกาลที่ 3 และเป็นหนึ่งใน 14 ป้อมที่สร้างขึ้น เพื่อป้องกันข้าศึกตามกำแพงพระนครชั้นนอก ซึ่งได้แก่ ป้อมเพชร ป้อมผีเสื้อ ป้อมพระจันทร์ ป้อมพระอาทิตย์ ป้อมพระสุเมรุ ป้อมมหากาฬ ป้อมมหาชัย ป้อมมหาปราชญ์ ป้อมมหายักษ์ ป้อมมหาฤกษ์ ป้อมมหายุคนธร ป้อมวิสันธร ป้อมเสื้อทยาน และสุดท้ายนั่นก็คือ ป้อมหมูทะลวง ปัจจุบันนี้ 12 ป้อมได้ทรุดโทรมไปมาก รวมทั้งหมดความจำเป็นที่จะต้องมีป้อมปราการแล้ว จึงได้มีการรื้อถอน เหลือเพียงป้อมมหากาฬใกล้สะพานผ่านฟ้าและป้อมพระสุเมรุ มุมถนนพระอาทิตย์ต่อกับถนนพระสุเมรุเท่านั้นที่ยังคงเหลืออยู่ ชื่อของสวนสันติชัยปราการ แปลว่า มีปราการที่เป็นเครื่องหมายแห่งชัยชนะของสันติภาพ เป็นชื่อที่พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยเมื่อคราวที่ได้รับการจัดตั้งโครงการบูรณะป้อมพระสุเมรุ และปรับปรุงสภาพภูมิทัศน์รอบๆ ให้เป็นสวนสาธารณะ ได้มีการจัดสร้างพระที่นั่งเพื่อน้อมเกล้าถวายเนื่องในวโรกาส พระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2542 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระราชทานนามให้กับพระที่นั่งและสวนสาธารณะแห่งนี้ว่า สวนสันติชัยปราการ ณ สวนสันติชัยปราการแห่งนี้มีที่มาของชื่อย่านบางลำพูอยู่ด้วย นั่นก็คือต้นลำพูขนาดใหญ่ริมบริเวณตลิ่ง เนื่องจากเมื่อก่อนบริเวณนี้เคยมีต้นลำพูอยู่หนาแน่นมาก จนชาวบ้านเรียกชื่อว่าบางลำพู แต่บางลำพูวันนี้เหลือต้นลำพูอยู่เพียงต้นเดียว คือต้นที่ผมว่าเนี่ยแหละครับ ตอนนี้เขาได้สร้างแนวไม้ไว้กันคลื่นลูกโตๆที่จะมากระทบต้นลำพูต้นสุดท้ายนี้ไว้ด้วย นับเป็นความน่ารัก เหมือนลูกหลานดูแลปู่ย่าตายายที่อายุมากแล้ว ในช่วงแดดร่มลมตก นับเป็นช่วงไฮซีซั่นของสวนสันติชัยปราการ เพราะพ่อแม่จะจูงลูกจูงหลานมานั่งเล่นรับลมเย็นๆริมแม่น้ำเจ้าพระยา คู่รักจะจูงมือกันมานั่งชมพระอาทิตย์ตก บางครั้งผมก็เห็นกลุ่มนักศึกษามารวมตัวกันนั่งทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะมานั่งวาดรูปหรือมานั่งถ่ายรูปกัน ทุกคนต่างมีความสุขกับการได้มาที่นี่ ถ้าใครอยากเพลิดเพลินกว่านี้ ช่วง 6:30 ตอนเช้าวันเสาร์อาทิตย์ และช่วง 6 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ขอเชิญมาเต้นแอโรบิกกับชาวบ้านบางลำพู ได้ตรงลานกว้างริมเจ้าพระยา ช่วงตอนเย็นๆ ใครที่เคยนั่งเรือด่วนผ่านไปผ่านมาคงเคยเห็นกลุ่มคนกลุ่มใหญ่ เต้นออกกำลังกายกันอย่างพร้อมเพรียง และด้วยความที่ย่านนี้เป็นย่านวัฒนธรรม เมื่อมีเทศกาลต่างๆ จึงมักจะใช้สถานที่นี้จัดงานอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นงานวันเด็ก งานสงกรานต์ งานที่เกี่ยวกับเด็กหรือเยาวชน ที่ทางกรุงเทพมหานครต่างมาจัดงานที่นี่กันอยู่บ่อยๆ